ไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งให้ใครพิสูจน์ให้เลยมึงอยากรู้ไปพิสูจน์เอง มึงอยากคิดว่าสิ่งที่มึงพิสูจน์ไม่ได้เท่ากับไม่มี นักวิทยาศาสตร์หลายคนพิสูจน์หลายอย่างไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้สรุปว่าไม่มีเขาแค่ตั้งเป็นสมมติฐานไว้ ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่อีกเยอะแยะมึงจะปฏิเสธเลยเหรอว่าไม่จริง หัดฉลาดหน่อยอย่าโง่ หัดฉลาดให้มันมากกว่านี้ คนที่เขาฉลาดเขาจะวางเป็นกลางจะไม่ปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีหรือไม่มีถ้ามันยังพอฟังแล้วมีเหตุผลอยู่บ้างเขาจะรับเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาจะค่อยๆไปพิจารณาตามเหตุตามผลว่ามันได้ไม่ได้ดีไม่ดีเป็นไม่เป็นจริงไม่จริง ไม่ใช่ปฏิเสธเลยทั้งๆที่มึงยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยซ้ำ มึงรู้วิธีพิสูจน์นรกสวรรค์หรือยังมึงยังไม่รู้วิธีพิสูจน์นรกสวรรค์ด้วยซ้ำแต่มึงบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ ทั้งๆที่มึงยังไม่รู้วิธี การที่มึงจะวิจะมึงการที่มึงจะพิสูจน์เพชรได้มึงต้องเอาไปเข้าแลบคำถามคือมึงรู้หรือเปล่าว่าแลบคืออะไรเอาเข้ายังไงกระบวนการทำยังไงใช้น้ำยาอะไรในการทำใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการพิสูจน์ว่าเพชรนั้นเป็นเพชรแท้ แต่มึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีการพิสูจน์เพชรแท้เป็นยังไงมึงบอกไม่เห็นพิสูจน์ได้เลย ก็ตัวมึงไม่รู้วิธีในการพิสูจน์มึงจะรู้ได้ยังไงมึงต้องไปเรียนรู้วิธีการพิสูจน์ก่อน แล้วมึงก็ลองไปพิสูจน์ดู ดังนั้นการจะพิสูจน์นรกสวรรค์มันพิสูจน์ยังไงอ่ะพระพุทธเจ้าก็ให้วิธีไว้แล้วไง มึงไปทำศีลสมาธิปัญญาให้ได้ฌานสี่สิ พระองค์ทรงบอกเงื่อนไขไว้แล้วว่าวิธีการพิสูจน์นรกสวรรค์ว่าจริงหรือไม่จริงมึงต้องทำศีลสมาธิปัญญาให้ได้ฌานสี่ ถ้ามึงทำได้ฌานสี่เมื่อไหร่นั่นแหละมึงจะเห็นนรกสวรรค์ว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ทำได้ไหมล่ะ วิธีพิสูจน์มีแต่มึงรู้หรือเปล่าว่ามันมีวิธีพิสูจน์หรือเปล่ามึงพูดแต่ว่าไม่มีไม่มีพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์หรือยัง มึงยังไม่เริ่มต้นลงทุนด้วยซ้ำแต่คิดเอาว่าไม่มี ไม่มีไม่มีพิสูจน์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงยังไม่ได้ลงทุนทำด้วยซ้ำฌานหนึ่งมึงก็ไม่รู้จัก ฌานสองมึงก็ไม่รู้จักฌานสามมึงก็ไม่รู้จักฌานสี่มึงก็ไม่รู้จักอ้าวแล้วมึงจะพิสูจน์อะไรในเมื่อมึงไม่รู้จักหาอะไรเลย ตรรกะง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจ ใช้สมองให้เป็นประโยชน์หน่อย ไม่ได้ตั้งใจทำแท้งที่ทำลงไปเพราะต้องรักษาชีวิตของแม่ไว้เพราะท้องนอกมดลูกบาปไหมครับก็ถ้ามันมีเหตุแห่งการรักษาลูกไม่สามารถรอดได้มันสามารถทำได้มันเข้าใจเหตุผลได้ไงไอ้ท้องมดนอกมดลูกนี่มันรอดไหมเนาะเด็กอะ มันก็ต้องไม่รอดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันนอกมดลูกเนาะเออก็เราเห็นเหตุอยู่แล้วมันไม่รอดอ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามเหตุตามผลอย่างเงี้ยมันเป็นความผิดปกติของธรรมชาติไอ้อย่างเงี้ยสามารถรักสามารถทำได้เลยมันพิจารณาตามเหตุผลแล้ว อาจารย์คิดว่าการท้องนอกมดลูกเนี่ย คิดว่านะน่าจะยังไม่มีการก้าวลงสู่ครรภ์มารดาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นยึดโยงตามความเป็นจริง มองตามความเป็นจริงพิจารณาตามหลักเหตุผลได้เลยอันนี้ไม่ผิดอะไรเลย ผมว่ามันคือกุศโลบายของพุทธแต่จริงแล้วมันไม่มีอยู่จริงหรอกเรื่องของมึงจ้ะมึงปั่น ปัญหาคือมึงปั่น กูอธิบายทุกอย่างชัดเจนแล้วเป็นเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู มึงจะมองว่าเป็นกุศโลบายของพุทธไม่มีจริงเป็นเรื่องของมึงมึงคิดคิดไปเลยอยากจะคิดอะไรคิดเลยเชิญคิดไปเลยจ้ะ คิดจะพักคิดถึงคิดแคทบ้างก็ได้นะเผื่อจะได้พักกับเขาบ้าง พักซะบ้างนะสมองมึงอ่ะพักซะบ้าง กินคิดแคทมาเดี๋ยวกูส่งไปให้เอาป่ะคิดจะพักนึกถึงคิดแคทนะกินซะบ้างแดกซะบ้างเผื่อจะบำรุงสมองมึงให้ดีขึ้นบ้างกว่าเดิม วางบ้างเนาะปล่อยวางบ้างอยากคิดอะไรคิดเลยจ้ะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้าแดกบ้างก็ได้มานี่กูอยู่นี่ร้านกาแฟอะไรนะบ้านกังหันฉะเชิงเทรา มาพักแดกกาแฟที่นี่บ้างก็ได้มาเดี๋ยวกูเลี้ยงกูเลี้ยงกาแฟกูจะเลี้ยงกาแฟเอาไหมเดี๋ยวกูเลี้ยงเนี่ยมาเลยกูเลี้ยงฟรี หรือมึงมาบอกเขาก็ได้ว่าเก็บบิลที่กูเดี๋ยวกูโอนเงินมาให้ พักบ้าง ช่วยกรุณาพักนิดนึงเนาะพักสมองมึงที่ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อสักนิดหนึ่งกูแนะนำ กูก็นึกว่าอยากได้ความรู้จริงๆที่แท้เราปั่น พอเวลามึงทิ้งท้ายประโยคนี้มานะกูรู้เลย ว่ามึงปัญญาอ่อนแค่ไหนโง่แค่ไหนอ๋อกูก็นั่งคุยกับมึงมาแทบตายที่แท้กูคุยกับคนบ้า กูคุยกับคนหลุดออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญากูก็อุตส่าห์เมตตาแทบตายจะพยายามอธิบายให้ฟัง สุดท้ายมันก็วนกลับไปที่เดิมคำตอบเดิมเป๊ะๆผมคิดว่าเป็นกุศโลบายความเป็นจริงนรกสวรรค์ในศาสนาพุทธไม่มีจริงๆหรอกอ๋อวนกลับมาที่เดิมอธิบายน้ำไหลไฟดับก็ไม่เข้าใจอ๋อเข้าใจแล้ว ชัดเจน ไอคนนี้คือคนเดียวกันกับที่ขึ้นไมค์กับกูวันนั้น เนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเมื่อกี้เนี่ย วันนั้นที่มันขึ้นไมค์กูอ่ะมันเปลี่ยนชื่อนี่แหละไอคนนี้แหละที่ขึ้นไมค์กับกูวันนั้นคนเดียวกัน กูบอกแล้วกูจำคนแม่น หลอกกูไม่ได้หรอก แต่การอธิบายอ่ะกูพยายามอธิบายไม่ใช่อธิบายมึงฟังนะ สิ่งที่กูอธิบายทุกอย่างกูไม่ได้มีเจตจำนงอธิบายให้มันฟังไม่มี กูมีเจตนาเดียวในการอธิบายกูอธิบายให้คนที่ยังไม่มีความเข้าใจ ที่ไม่ใช่มันเข้าใจขึ้น คนที่ยังมีความลังเลสงสัยอยู่กูจะพยายามอธิบายให้คนเหล่านั้นน่ะมีโอกาสได้พิจารณาใคร่ครวญตาม ดังนั้นกูไม่ได้ตอบไอ้คนนี้กูตอบกับทุกคนที่ยังมีความลังเลสงสัยอยู่เขาจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กูตอบมึงต้องเข้าใจว่ากูไม่ได้ตอบไอ้คนนี้แต่กูอาศัยคำถามมัน ในการตอบ นี่แหละวิธีกูที่กูสอนกูอาศัยคนที่ไม่มีความเชื่อมาสอนให้มึงมีความเชื่อยิ่งขึ้น กูอาศัยคำถามเหล่านี้กับคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วให้มีความเชื่อความศรัทธายิ่งขึ้นไป ดังนั้นไอ้พวกนี้เป็นอุปกรณ์ในการสอนธรรมะกูหมด พวกนี้ทุกคนที่เข้ามาปั่นมาป่วนมาปั่น มึงอย่าคิดว่าเป็นคำถามปั่นนะพวกนี้เป็นประโยชน์ทั้งหมด เพราะถ้าไม่มีไอ้คำถามพวกนี้กูจะอธิบายธรรมะให้มึงเข้าใจไม่ได้ ต้องอาศัยความเห็นผิดเหล่านี้ในการอธิบายความถูกต้องให้มึงเห็นชัดเจนอาศัยความเห็นผิดอธิบายให้เกิดความเห็นถูกต้อง กูชอบ หลายคนเลยบอกว่าทำไมอาจารย์ต้องไปสนใจมันไปให้ค่ามัน ก็มึงถามแบบมันไม่ได้อะ มึงมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าอยู่แล้วมึงจะตั้งคำถามยังไงให้กูตอบคำถามแบบนี้ได้ไม่ได้มันต้องอาศัยคนที่ไม่มีศรัทธา มันต้องอาศัยคนที่มีความเห็นผิด ตั้งคำถามกูถึงจะสามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้ มึงศรัทธาอยู่แล้วอ่ะมึงก็ถามคำถามแต่เฉพาะการปฏิบัติไม่คำไม่ถามคำถามที่เป็นไปเพื่อการขัดแย้งอ่ะ แต่การตอบคำถามมันต้องมีการขัดแย้งมันต้องมีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าถูกเป็นยังไงผิดเป็นยังไงความเห็นถูกต้องเป็นแบบนี้ความเห็นผิดเป็นแบบนี้มันต้องแก้กัน ถ้าไม่แก้กูจะไม่สามารถอธิบายให้มึงเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแล้วกูจะไม่สามารถดึงคนมีความเห็นผิดออกมาได้เลย ไอ้คนมีความเห็นผิดที่โต้กับกูอ่ะมันไม่ออกหรอกแต่ไอ้คนมีความเห็นผิดที่กำลังนั่งฟังอยู่อ่ะมันจะ เฮ้ยอาจารย์มีเหตุผลว่าเออว่า อ๋อนี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าเหรอวะ กูไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนแบบนี้เลยอ่ะโอ้ยมันเป็นเหตุผลว่านี่ไงเหตุผลที่กูรออยู่แบบนี้เลยกูอยากได้เหตุผลแบบนี้แหละอ๋อนี่คือคำสอนเหรอกูเข้าใจกูเข้าใจแล้วอ๋อนี่ไงคำสอนโอเคกูกลับมาศรัทธาในพุทธศาสนาแล้ว มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมที่พวกมึงมองกูว่าทำไมต้องตอบคำถามไร้สาระทำไมต้องไปโต้วาทะกับมัน ก็เพราะมันมีเหตุผลแบบนี้กูทำทุกอย่างด้วยเจตนา เจตนาในการโต้วาทะกับคนเหล่านี้เพื่อให้คนที่เขายังไม่มีโอกาสได้ยินนะเขาได้ยินได้ฟัง คนที่มีความเห็นผิดอยู่เขาจะได้เข้าใจ ถ้ากูสอนแต่หลักธรรมะพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่โต้วาทะเลยอ่ะ แล้วคนที่มีความเห็นผิดอยู่เขาไม่เข้าใจหรอกเขาไม่เข้าถึงเพราะอะไรเขายังไม่มีศรัทธา ดังนั้นมึงต้องเอาความเห็นผิดของเขาอะกระชากออกมาให้หมดแล้วเอาความเห็นถูกอะตีกลับลงไปทีนี้แหละเขาจะเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งเพราะเขาเคยอยู่กับความเห็นผิดมาพอเวลาเขาเริ่มคิดพิจารณาตามทีนี้แหละ เขาจะรู้เลยว่าโอ้โหที่เขาได้ฟังมาเนี่ยมันปัญญาอ่อนขนาดไหน นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมกูชอบโต้กับคนอื่น แต่พวกมึงหลายคนก็ชอบบอกว่าอาจารย์ไปนั่งคุยกับมันทำไมมันไม่ได้เชื่อจริงๆถ้ากูอาศัยแต่พวกมึงกูสอนธรรมะไม่ได้หรอกเพราะมึงมันมีศรัทธาอยู่แล้วกูจะสอนคนที่ไม่มีศรัทธายังไงล่ะ คนที่มีศรัทธาอยู่แล้วมันก็จะถามคำถามแบบมีศรัทธา กูจะไม่ได้ตอบมุมในคนที่ไม่ศรัทธาแล้วกูจะดึงเอาคนไม่ไม่ศรัทธามาไม่ได้เลย ดังนั้นทุกวันนี้กูดึงเอาคนไม่ศรัทธาคนมีความเห็นผิดคนมีความเชื่อผิดเนี่ยดึงกลับมาได้ตั้งเยอะเพราะอะไรเพราะกูรู้จักเปรียบเทียบ เนี่ยคือหลักการสอนกูจะจำให้กูจะบอกไว้ให้กูจะสอนพวกมึง ดังนั้นพวกมึงต้องเรียนรู้จากกูกันเองกูไม่ได้มีเวลาพวกมึงกูไม่มีเวลามานั่งสอนอ่ะหลักสูตรวิธีการสอนธรรมะหนึ่งสองสามสี่ห้ากูไม่มีเวลามานั่งสอนมึงต้องเรียนรู้เอง เพราะการสอนธรรมะมันเป็นหลักสูตรไม่ได้ไม่งั้นมึงจะติดเป็นสัญญาหนึ่งต้องขั้นตอนแบบนี้สองต้องขั้นตอนแบบนี้สามต้องขั้นตอนแบบนี้ไม่ได้กูสอนตามลำดับแบบนั้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเวลาแต่ละคนมันแตกต่างกันมึงอาจจะกระโดดไปสอนลำดับที่สามเลยก็ได้ และไอ้คนนั้นก็จะเข้าใจได้บางคนอาจจะกระโดดไปที่สุดเลยก็ได้และไอ้คนนั้นก็จะเข้าใจได้ดังนั้นกูจะไม่สอนหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่สอนมึงต้องจับประเด็นเอาเองมึงหยิบฉวยอันไหนได้มึงเอาอันนั้นไปปฏิบัติตามมึงเอาอันนั้นไปแนะนำบอกกล่าวคนอื่น แค่นั้นเลยง่ายๆมึงต้องจับเองจริงๆเรื่องแบบนี้กูสอนมาหลายครั้งแล้วแต่มึงน่ะไม่ค่อยสนใจ กูพยายามด่าเรื่องนี้หลายครั้งว่าอย่ามายุ่ง กูจะด่าใครอย่ามาบอกว่าอาจารย์อย่าไปอ่านคำถามไร้สาระอาจารย์อย่าไปอ่านคำถามไม่เป็นประโยชน์กูก็ด่าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งว่ากูตอบคำถามทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น แต่มึงก็ไม่เขินขวนไม่ขวนขวายฟังไม่ตื่น งั้นตอบกูหน่อยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปลบผิดตรงไหน ก็ไม่ได้ผิดนี่มึงอยากจะติดก็ติดไปสิกูบอกแล้วว่าผิด มึงอยากจะติดอะไรมึงก็ติดไปเป็นเรื่องของมึงกูห้ามมึงเหรอ กูมีสิทธิ์อะไรไปห้ามมึงเอาเครื่องรางของขลังติดตัวไปลบ มึงก็ปัญญาอ่อนเนาะมึงอยากจะงมงายมึงก็งมงายไปสิ กูจะดูซิพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรที่ติดตัวมึงไปมันจะแก้ตายมึงได้ไหม ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่พระเครื่อง ประเด็นมันอยู่ที่ความเห็นผิดในใจมึงต่างหาก กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อความเห็นผิดกูไม่ได้ดูถูกอะไรบอกอย่างนั้นเลยบอกในเฟซใหม่กูบอกตรงไหน ไปเอาไหมกูดอยกูบอกยังไง กูกำลังสอนต่อความเห็นผิดไอ้ตัววัตถุนะกูจะบอกให้ไม่ได้ผิดเลยคนที่ปัญญาอ่อนคือมึง เครื่องรางของขลังไม่ได้ผิดอะไรเลยคนที่ผิดคือมึงเพราะมึงน่ะมันโง่มึงน่ะปัญญาอ่อนไปเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นศักดิ์สิทธิ์สามารถแก้ไขความเป็นความตายในชีวิตมึงได้ ไอ้นี่ต่างหากที่กูด่ากูด่าต่อความโง่งมงายปัญญาอ่อนไร้สาระของมึงนั่นแหละ กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อเครื่องรางของขลังเหล่านั้นเลยไอ้พวกนั้นมันไม่ได้มีอะไรตั้งแต่แรกมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเป็นเพียงดินเป็นเพียงน้ำเป็นเพียงไฟเป็นเพียงลม เป็นธาตุตามธรรมชาติกูไม่ได้ด่าพวกนั้นเลยกูด่ามึง กูด่าต่อความโง่ของมึง กูด่าต่อความงมงายไร้สาระของมึงกูด่าต่อการปรุงแต่งของมึงเพราะมึงไปปรุงแต่งว่าสิ่งเหล่านั้นศักดิ์สิทธิ์ ทั้งทั้งที่เป็นวัตถุตามธรรมชาติมึงคิดเองเออเองมโนเพ้อพบเองว่าสิ่งเหล่านี้สามารถปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยมึงได้เนี่ยปัญญาอ่อน เข้าใจหรือยังว่ากูด่าอะไร แหม สันดาน มึงจะมาเถียงเรื่องนี้กับกูนะไปเตรียมตัวเองมาดีๆเพราะเวลามึงไม่มีเหตุผลมันจะดูโง่ คนยุคนี้เขาฉลาด เขาไม่ได้โง่แบบมึง ที่วันๆไม่ทำหาอะไรมัวแต่ขวนขวายอยู่กับเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดว่าจะทำให้ชีวิตมึงดีได้สามารถป้องกันป้องกันภัยมึงจากความตายได้ใคร ใครจะป้องกันมึงจากความตายได้ไปหามาให้กูดูหน่อย ถ้ามีกูจะพกติดตัว น้ำหนักร้อยกิโลกูจะแบกไปเพราะกูจะได้ไม่ตาย ไปหามาให้กูหน่อยกูเกิดมากูไม่เห็นมีหาอะไรแบกไปแล้วไม่ตายแบกไปแล้วกันตายได้ไปหามาให้กูหน่อย ปัญญาอ่อนแหมกันตายกูเห็นตายกันทุกคน กูจะยอมแบกเลย ถ้ามึงมั่นใจว่าเครื่องรางของขลังมึงศักดิ์สิทธิ์นะมึงไปแบกพระประธานสิ เลี่ยมทองเดี๋ยวกูเลี่ยมให้กูจะเป็นเจ้าภาพให้เลยแล้วกูจะดูซิมึงแขวนคอลากไปลากไปน่ะกูจะดูซิว่ามันจะกันตายมึงได้ไหมกันความโง่มึงได้ไหม เครื่องรางของขลังมึงน่ะกันโง่มึงให้ได้ก่อนกูยังเห็นกันความโง่มึงไม่ได้เลยมีแต่เพิ่มความโง่ให้กับมึงมีแต่ความเพิ่มความงมงายไร้สาระให้กับมึงไหน กันสมองโง่ๆของมึงยังไม่ได้ด้วยซ้ำกันความปัญญาอ่อนมึงยังไม่ได้ด้วยซ้ำจะไปกันหาอะไรในชีวิตมึงได้ มึงไม่ต้องไปพูดเรื่องการอายุอายุอะไรนะอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรไม่ต้องพูดเลยกันความโง่มึงยังกันไม่ได้เลย แหม สามโมงสี่สิบห้าค่อยออกเพราะว่ามันห่างจากนี่แค่แปดนาทีใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
ไปถึงปุ๊บบรรยายเลยแล้วกูก็ใส่ซะยับเลยเดี๋ยวถึงไปถึงตรงนั้นกูก็เหนื่อยเนี่ย กูก็ด่าซะฉ่ำไปตั้งสองชั่วโมงแล้วเนี่ยพูดไม่หยุดเลยเดี๋ยวกูไปบรรยายต่อชั่วโมงครึ่งอีก หมดแรง
สามารถไลฟ์สดไปได้เลยครับอาจารย์
น่าจะต้องลงก่อนแหละน่าจะต้องพักเครื่อง แล้วเดี๋ยวในรถเข้าไปเซ็ตเครื่องใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันเครื่องมันร้อนเกินไป กูขายน้ำพริกดีกว่า อ่ะช่วยกูซื้อน้ำพริกด้วย สันดาน น้ำพริกกูยังดีกว่าเครื่องรางของขลังมึงอีก กันมึงตายไม่ได้แต่กันมึงหิวได้แน่นอนอันเนี้ยกันตายได้ของจริงเลยมึงจะไม่อดตายเพราะมีน้ำพริกกูแดกอยู่ในตะกร้าจ้า ซื้อน้ำพริกกูในตะกร้าจ้าน้ำพริกกูในกันตายของจริงเลยอย่างน้อยมึงมีของแดกมึงไม่ตายเพราะความหิวมึงไม่หิวตายแน่นอนเอาน้ำพริกกูในกันตายได้ของจริงน้ำพริกคนตื่นทำ ซื้อเลยจ้าน้ำพริกในตะกร้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าซื้อน้ำพริกกูเลยจ้ากดแน่นอนกันตาย น้ำพริกกูพกไปสนามรบมึงก็ไม่ตาย ไม่ตายเพราะมึงหิวนะแต่มึงตายเพราะกระสุนมึงเชื่อกูอย่างนั้นมึงก็ตายแน่นอนเอาน้ำพริกกูไปแดกกันตายจบรู้เรื่อง อย่างน้อยไม่หิวตายอันนี้สิกันได้แน่นอน ถ้ามึงอยู่กับหลักเหตุผลนะมึงจะสุขสบายมากซื้อน้ำพริกไปแดกจ้าจบง่ายๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้า ไม่ได้กูพูดเยอะ ตะกร้าจะตะกร้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้าทุกคนเร็วๆ
อาจารย์เอากระป๋องน้ำพริกมาป่ะครับ
ไม่ได้เอามายังไม่ได้ล้างเมื่อเช้าจะหยิบมาแล้วแต่นึกขึ้นได้ว่ามันยังไม่ได้ล้างก็เลยว่าไม่พกดีกว่า กลัวมันเอาไว้ในรถแล้วมันเสียมันร้อนจัด น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า
ต้องเอามาแล้ว
น้ำพริกจ้าทุกคนน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าเร็วๆออเดอร์ไม่มาเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าเอาวันนี้แทนกระปุกน้ำพริกไปก่อนนะ น้ำพริก อ่า น้ำพริกจ้าน้ำพริก อร่อยน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าสลากเหลืองปลาย่างสลากเขียวแมงดาสลากแดงตาแดงสลากน้ำเงิน ปลาร้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกจ้าน้ำพริกไม่ได้จานเอไอมันฉลาด เมื่อวานกูถือแบบเนี้ย เอ ไอ จับไม่ได้ คือให้เป็นกระป๋องกระป๋องไว้ก่อนเพราะกูไม่มี ไม่เป็นไรถ้ามันจะเป้ก็เป้ไปช่างหัวมัน
อาจารย์ครับ ที่ตามีมี
เอาเอา ถ้ามีเอา ออกก็พกไว้ในรถไง เผื่อไปติดหล่มลงเหวที่ไหนจะได้ไม่อดตาย
ไม่ร้อน
เผื่อไปติดป่า
อ๋อกันกันที่ใช่ไหม
อ๋อเอาไว้แจกนึกว่าเอาไว้ติดป่าจะได้มีกิน นี่ตัวอย่างที่ดีนะซื้อน้ำพริกกูไว้แจกนี่เอาไว้ติดรถเลย สมัยก่อนเวลากูไปไหนกูจะมีกระสอบอาหารหมาทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ใช่กระสอบอาหารหมาต้องซื้อน้ำพริกติดรถจ้าน้ำพริกคนตื่นทำเวลาไปไหนจะได้แจกคนได้ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้า